พระเกจิที่ได้รับความเคารพนับถือเป็นอย่างมากหลวงปู่สง่าครุกธรรมโมแห่งวัดพระซองตำบลพระซองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่องบันดาลโชคเช่นเคยครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาทำความรู้จักกับหลวงปู่สง่าครุกธรรมโมนะครับกับวัตถุมงคลนะครับหรือรูปมงคลนะครับที่ถวายโดยลูกศิษย์นะครับไม่มีการจำหน่ายไม่มีการเปิดจองนะครับเป็นการสร้างเพื่อถวายแล้วก็เอามาแจกในกลุ่มนะฮะกลุ่มกลุ่ม Facebook นะครับชื่อกลุ่มว่ากลุ่มหลักหลวงปู่สง่าครุกธรรมโมนะครับ อ่าเดี๋ยวมาติดตามกันดูครับ อันนี้ก็คือหน้าตาของรูปมงคลศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่ครับคือจำนวนการจัดสร้างนะครับ ก็คือจะสร้างเป็นทั้งหมดสองแบบด้วยกันนะครับนั่นก็คือรายการที่หนึ่งนะครับจะเป็นชุดกรรมการสร้างเก้าสิบเก้าใบแล้วก็จะเป็นชุดแจกสร้างเก้าร้อยใบครับ รูปชุดนี้ผ่านการเขาเรียกว่าอะไรปลุกเสกโดยหลวงปู่สง่านะครับวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมสองห้าหกห้านั่นเองนะฮะ สำหรับคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับสำหรับชุดกรรมการนะครับด้านหน้าจะมีการติดแผ่นทองบริเวณตรงกลางด้านขวานะครับมีตัว อักษรตัวเลขกำกับนะครับจะมีเป็นกอไก่แล้วก็เลขไทยกำกับจากหนึ่งถึงเก้าสิบเก้านั่นเองนะครับบริเวณด้านหลังของรูปชุดกรรมการนั้นจะมีรอยจานสดหรือรอยรอยยันสดจากหลวงปู่สง่านะครับก็จะเป็นยันประจำตัวท่านนะครับนั่นก็คือนะมะอะอุนะชาลิตินะครับพร้อมกับตัวชุดอัดมวลสารนะครับและมีการซีลพลาสติกอย่างดีทุกใบครับ ในส่วนของชุดแจกนะครับที่สร้างเก้าร้อยใบนะครับด้านหน้าก็จะมีการติดแผ่นทองครับแต่ว่าจะติดบริเวณตรงกลางๆล่างๆหน่อยนะฮะแล้วก็จะมีตัวเลขกำกับนะครับเป็นเลขอาราบิกตั้งแต่หนึ่งถึงเก้าร้อยนั่นเองครับ หลวงปู่สง่าครุกธรรมโมเจ้าอาวาสนะครับแห่งวัดป่าพระซองตำบลพระซองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ พระผู้สร้างสวรรค์ในป่าครับหลวงปู่สง่าครุกธรรมโมนะครับได้รับความยกย่องนะครับเคารพนับถือเป็นอย่างมากนะครับสำหรับชาวบ้านในตำบลพระซองนะครับ ท่านพัฒนาวัดป่าพระซองเนี่ยให้เป็นดังสวรรค์ในในป่าเลยนะครับสำหรับประวัติของท่านเนี่ยผมเคยลงไว้แล้วนะครับก็ลองไปหาดูคลิปวิดีโอย้อนหลังกันครับ นี่คือภาพของโบสถ์นะครับอันยิ่งใหญ่ของวัดป่าพระซองนะครับและนี่คือพิธีการปลุกเสกนะครับของรูปมงคลศักดิ์สิทธิ์รุ่นแรกนะครับในวันที่ยี่สิบห้าพฤษภาคมนั่นเองครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือหลวงปู่ท่านก็จานชุดกรรมการทั้งเก้าสิบเก้าใบนะครับจานนะครับเพื่อให้ลูกศิษย์ลูกหานะครับเอาไปแจกจ่ายกันเอาไปบูชากันนั่นเองนะครับนี่คือรูปขนาดใหญ่ที่ถวายไว้ที่วัดด้วยครับ อ่ะเรามาดูนะครับสำหรับ อ่าเดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนเลยครับนี่คือรูปขนาดใหญ่นะครับของรูปมงคลศักดิ์สิทธิ์ซึ่งมีเพียงสองใบเท่านั้นหนึ่งใบอยู่ที่บ้านของผู้สร้างนะครับอีกหนึ่งใบอยู่ที่วัดนะครับอยู่ที่หลวงปู่นั่นเองฮะ อ่ะนะครับสำหรับรูปที่จัดแจกจะเป็นขนาดเล็กนะครับขนาดบูชานั่นเองนะครับอ่านี่ผมอัดกรอบมาแล้วนะ อ่าจริงๆแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับจะเป็นแบบยังไม่อัดกรอบนะครับอันนี้คือชุดกรรมการนะครับก็จะตอกเขาเรียกว่าอะไรก็จะติดโค้ดบริเวณนี้นะครับเป็นกอแล้วก็ตัวเลขไทย นะครับสำหรับ ชุดกรรมการนะครับจะอยู่บริเวณนี้กลางๆหน่อยนะฮะ สำหรับชุดแจกนะครับจะต่ำลงมาอยู่ตรงกลางเหมือนกันแต่อยู่ต่ำลงมาตรงกลางนะฮะ ชุดแจกจะไม่มีตัวกอไก่นะครับแล้วก็เป็นเลขอาราบิกชุดกรรมการจะมีการซีลสปาติกเห็นไหมฮะนี่ฮะแล้วด้านหลังจะมียันแบบนี้แล้วก็มีมวลสารแบบนี้นะครับ ส่วนชุดแจกเนี่ยจะไม่มีนะครับอ่ะ ชุดกรรมการนี้เก้าสิบเก้าใบนะครับนะชุดกรรมการนี้เก้าสิบเก้าใบตรงนี้เป็นเป็นซีลซีลมวลสารนะครับซีลอัดมวลสารนะครับก็มีอะไรอะสายสิญจน์นะครับคำหมากแล้วก็กระดาษทิชชู่ห่อคำหมากนะฮะ นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวที่ผมอัดกรอบไปแล้วนะฮะอ่านี่ครับผมอัดกรอบทั้งแบบธรรมดาแล้วก็ทั้งแบบชุดกรรมการนะครับ อันนี้เป็นแบบชุดแจกนะครับชุดแจกเก้าร้อยใบนะครับผมก็อัดกรอบเป็นการอัดกรอบเลนนะครับขอบดำนะครับราคาก็หลักร้อยหลักร้อยครับไม่แพงแต่ว่าสวยงามห้อยไปไม่อายใครนะครับ อ่านี่ครับสวยครับ อ่าจริงๆแล้วบริเวณด้านหลังของรูปแจกจะไม่มียันแล้วก็ไม่มีมวลสารแบบนี้นะฮะแต่ผมใส่เพิ่มนะฮะให้หลวงปู่ท่านจารย์เพิ่มให้ อ่านะครับสำหรับรายละเอียดของรูปนะครับบริเวณตรงกลางนั่นก็คือองค์หลวงปู่สง่านะครับเป็นรูปเหมือนท่านแล้วก็ด้านหลังที่เห็นลางๆตรงนั้นคือหลวงพ่อพระซองนะครับพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์อายุ สองพัน กว่าปีทางซ้ายก็มีตัวหนังสือร่ำรวยรุ่งเรืองแคล้วคลาดแล้วก็มียันมะอะอุณชาลิตินะฮะตรงกลางนี้เป็นโค้ดนะครับหรือว่าเป็นตัวเลขกำกับนั่นเองนะครับชุดแจกจะเป็นเลขอาราบิกแบบนี้นะครับด้านล่างก็เป็นข้อมูลนะครับหลวงปู่สง่าครุกธรรมโมพระครูวรพิพัฒนกิจนะครับวัดป่าพระซองตำบลพระซองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม สำหรับด้านหลังเนี่ยครับจริงๆแล้วนะครับหากเป็นรูปแจกชุดเก้าร้อยใบเนี่ยจะไม่มีอะไรแบบนี้นะฮะแต่อันนี้ผมติดเพิ่มเข้าไปแล้วก็ให้หลวงปู่ท่านเมตตาจารย์เพิ่มเพราะว่าผมเอามาบูชานั่นเอง นะครับก็จะเป็นยันประจำตัวท่านนั่นแหละครับก็คือนะมะอะอุณชาลิตินะฮะแล้วก็จะเป็นมวลสารนะครับก็มีสายสิญจน์คำหมากแล้วก็กระดาษห่อคำหมากนั่นเองกระดาษทิชชู่นั่นแหละฮะที่ท่านใช้เช็ดปากนั่นแหละฮะ อ่ะนี่ครับต่อมานะครับเรามาดูชุดกรรมการนะครับผมบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับสำหรับ รูปอ่าชุดรุ่นแรกนี่ใครอยากได้นะครับแจกอยู่นะครับอันนี้ก็เลี่ยมเลนเหมือนกันนะครับเลี่ยมเลนเหมือนกันนะครับขอบเป็นสีชานะครับเลี่ยมเลนใสขอบเป็นสีชานะครับชุดกรรมการสังเกตไหมครับโค้ดจะอยู่บริเวณด้านบนกลางๆนะฮะทางขวานะครับแล้วก็มีตัว หนังสือกอไก่นะครับแล้วก็เลขไทยนะครับบริเวณด้านหลังจะเป็นแบบนี้เลยฮะสำหรับชุดกรรมการนะครับทุกใบนะครับเก้าสิบเก้าใบเลยนะฮะ ดูครับสวยครับนี่ครับกรอบสวยสวยมากฮะ อ่ะนะครับ ก็ สำหรับชุดแจกนะครับจริงๆแล้วจะเป็นแบบนี้นะครับ จะไม่ใช่แบบอัดกรอบมานี่ครับอย่างนี้นะครับ ด้านหลังจะโล่งๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ผมทำเพิ่มเข้ามานะครับ อย่าเข้าใจผิดนะฮะ อ่านี่ครับ แต่ว่าชุดกรรมการเพราะว่าจะให้หลวงปู่ท่านเขียน เก้าร้อย ใบเนี่ยมันจะหนักไปนะครับ แต่ใครได้มาก็ใครมีก็เอามาให้ท่านจารย์แล้วกันนะครับ อ่าถ้าชุดกรรมการเนี่ยจะจารทั้ง เก้าสิบเก้า ใบแบบนี้เลยฮะแล้วก็จะมีโค้ดกอไก่อย่างนี้แล้วก็ตามด้วยเลขไทยอย่างนี้นะฮะ โอเคสำหรับใครที่อยากได้นะครับทางกลุ่มนะครับกลุ่มหลักนะครับเป็นกลุ่ม Facebook นะครับกลุ่มหลักหลวงปู่สง่าครุกธรรมโมนะครับผมยินดีนะครับแจกให้ท่านเอาไปบูชานะครับนะครับท่านอาจจะออกแค่ค่าจัดส่งกันเองนะครับสำหรับค่าค่ารูปเนี่ยผมไม่คิดนะครับนะครับแจกให้ฟรีเพื่อเผยแผ่บารมีหลวงปู่สง่านะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับแล้วก็อยากให้ช่วยกันเข้าไปกดติดตามในกลุ่ม Facebook ครับกลุ่มหลักหลวงปู่สง่าคุกธรรมโมวัดป่าพระซองนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ